วันนี้
ข้าวหน้าไข่ข้นกะเพรากุ้งครับผมมาดูกันว่าเป็นยังไงง่ายๆเลย ลงมาผัดก่อนโอ้เยอะมากพริกกระเทียมแน่นๆ
ผัดพริกไปจ้ะ
เสร็จแล้วตามด้วยมันจุ้งลงไปนะครับเพื่อความหอมครับ
เอ้ยมันกุ้งด้วยเหรอ
ใช่ สูตรนี้อยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปนะฮะไม่มีฟิกไม่มีผิดไม่มีถูกเอาตามที่เราชอบ หอมมากเวลาใส่มันกุ้งลงไป
คนทำตามทำตามไม่ถูกเลยค่ะ
สุดๆกุ้งกุลาดำนะครับจาก Sea Saap ครับผมสวยงามมากลงไปผัดเลย ง่ายๆครับ นี่ผัดแบบนี้นะฮะ
หอมมากหอมมันกุ้งด้วยอ่ะ
มา เรามาปรุงรสกันนะฮะเวลาปรุงรสเราต้องปรุงรสให้เข้มข้นนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราทำเป็นข้าวหน้าไข่ข้นเนาะใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับเยอะหน่อยได้ไม่มีปัญหาครับซีอิ๊วขาวตามไปนี่นะฮะ ผงปรุงรสนิดเดียวตามสไตล์เราเพื่อความนัว แล้วก็คนไปครับเริ่มได้ที่แล้วนะฮะเราตามด้วยใบกะเพราลงไป ผัดให้ใบมันสลดหน่อยนึงนะฮะ
แต่ดอกที่เสื้อคุณมันบานไม่สลดเลยนะคะ
เนี่ยสลดแล้ว ดอกบนเสื้อ ปรุงตามใจชอบนะฮะไม่มีถูกไม่มีผิดอยู่แล้ว เมนูนี้
เราทำอาหารกินเองเราทำตามรสชาติที่เราชอบ
ใช่ เสร็จแล้วนะครับเราราดไข่ลงไปเลยนะฮะ
อ้าวเหรอ
ทำเป็นไข่ข้นไง นี่แบบนี้เลย
นี่วดีถ่ายไว้ดียังไม่รู้เลยนะว่าทำยังไง
วดีไม่เข้าใจ
อ๋อหมายถึงว่ากะเพรามันอยู่ในเนื้อไข่ไปเลยเหรอ
ใช่ใช่กะเพราอยู่ในเนื้อไข่ไปเลยรอมันเซ็ตตัวสักครู่นะครับ
โอ
นี่นะฮะไข่ข้นๆอย่างนี้นะฮะรวนไปเรื่อยๆครับผมมันจะได้ไม่ตรงกลางไม่ค่อยสุกมากแต่ว่าให้รอบๆมันเซ็ตตัวเพื่อความสวยงามมันจะเยิ้มๆอย่างนี้แหละครับแต่อร่อยแน่นอนการันตีแล้วเราปรุงรสชาติแบบเข้มข้นไปแล้วด้วยนะหายห่วง
้
เด็ดเมนูนี้ ผมรับประกันได้ที่แล้วใช่ไหมฮะไม่ต้องทำสุกมากตามสไตล์ที่เราชอบนะ เสิร์ฟลงมาจานนี้เลย แบบนี้
เฮ้ย ได้อยู่นะ
เรียบร้อยครับ ปิดไฟ ข้าวหน้าไข่ข้นกะเพราจุ้งครับ เวลากินนะฮะเปลี่ยนสไตล์มันกินซีฟู้ดครับผม
โอ้ไหนจะกะเพราไหนจะซีฟู้ด
มันกุ้งก็มานะฮะ
คุณจะเผ็ดแซ่บไปไหนคะเนี่ย
โอ้โหดูควันดูควัน
ร้อนไหมสิ ร้อนไหมสิคุณ
มา สวัสดีครับเลยฮะลุย
มีหลายคนบอกนะคะว่าถ้าเกิดคุณจะติดกระดุมแค่นี้คุณถอดเสื้อไปเลยดีกว่า
ชอบมาก เมนูนี้ทำง่ายมากจริงแล้วอร่อยด้วย ไข่ยังเป็นวุ้นๆอยู่เลย
เออ
กะเอาตามที่เราชอบง่ายอร่อย
ข้าวกระเด็นลงไปหรือเปล่าคะเมื่อกี้
แล้วกุ้งกุลาดำนะ หวานเด้งมากพูดเลยสุดยอดมา ลุย
กุ้งกุลาหากินยากนะ
กุ้งเด้งๆนะฮะไข่ข้นวุ้นๆเยิ้มๆนะกับกะเพราหอมๆเข้มข้นนะโคตรเข้ากันเลยสุดยอดเฉียบ
โอ้โหเฉียบแบบกระเด็นมาถึงนี่ค่ะคุณนี่ค่ะโดนดิฉันค่ะคุณ
ดีจังเลย